ชัยชนะที่มีเหนือโคเปนเฮเกนแน่นอนเสียงชื่นชมส่วนมาก ย่อมต้องเป็นแม็กไกวผู้ทำประตูชัย และอีกหนึ่งคือโอนาน่าผู้เซฟจุดโทษช่วยทีมเอาไว้ แต่อีกคนที่น่าพูดถึงและต้องชื่นชมไม่แพ้กันก็คือคริสเตียนเอริกเซนคนที่ลงมาเปลี่ยนเกมให้กับทีมเลยก็ว่าได้ จะสังเกตได้ว่าตั้งแต่ที่เอริกเซนลงมาในครึ่งหลังเกมของแมนยูไนเต็ดดูนิ่งและดูไหลลื่น ซึ่งทีมสร้างโอกาสเข้าทำได้เยอะ ดูมีความหลากหลายมากขึ้น และเป็นตัวเอริกเซนเองที่เป็นคนแอสซิสต์ให้กับแฮร์รี่แม็กไกวเป็นคนโหม่งประตูชัย ซึ่งก็คู่ควรแล้วกับ Man of the Match ในเกมนี้ แต่น่าเสียดายอย่างที่แฟนบอลหลายๆ คนรู้กันดี เอริกเซนมีข้อจำกัด เรื่องพละกำลังและสภาพร่างกายที่โรยราตามอายุที่มากขึ้นทำให้โอกาสลงสนามในฤดูกาลนี้ของเอริกเซนน้อยลงไปด้วย การลงเล่นในฤดูกาลนี้ของเอริกเซนส่วนมากก็จะลงมาในครึ่งหลัง เพื่อลงมาเปลี่ยนเกม หรือเล่นตามแท็กติกที่เทนฮากต้องการ นี่อาจเป็นสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการในตอนนี้คือกองกลางแบบเอริกเซนคนที่คอยคุมเกม และสร้างความสมดุลให้กับทีม เพราะกองกลางที่มีในทีมตอนนี้เป็นสไตล์ที่ต่างออกไปจากเอริกเซนทั้งสิ้น บางทีการเดินในตลาดซื้อขายรอบนี้ของเทนฮากอาจจะเป็นเรื่องผิดพลาดก็ได้นะครับ เพราะคนที่ซื้อเข้ามาอย่างเมสันเมาท์และอัมราบัตก็เป็นผู้เล่นที่แตกต่างกับเอริกเซนแถมยังต้องปรับตัวอีกมาก ดูท่าในตลาดเดือนมกราคมคงต้องมองหากองกลางอีกสักคนที่เข้ามาสร้างความแตกต่างให้กับทีม